นี่สีสันเป็นไงคะ สวยมากเลย ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ หรือด้านหนึ่งนะคะ สวยสวยมากนะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาทำพริกราดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาทำพริกราดปลานะคะ นี่ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกมีอะไรบ้าง พริกกระเทียมรากผักชีค่ะ ผัดไปเลย ตอนนี้ใช้ไฟเบานะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆให้กลิ่นเขาหอมค่ะ ทำอาหารต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ นี่ ช่วงนี้อยู่บ้านเราก็ทำได้เนาะ ทำได้ง่ายๆหอมแล้วนะคะ หอม หอมแล้ว ใส่อะไรคะ ใส่น้ำมะขามเปียกนี่นะคะ แม่ทำน้ำไว้แล้ว ทำน้ำมะขามเปียกไว้ในตู้เย็น ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไป6ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ แก๊สดับเนี่ย ไปปิดแก๊ส รสชาติตามใจชอบเราเลยนะคะ ปลาราดพริกเนี่ยมันเขาจะมี3รสค่ะ เค็มหวานเปรี้ยว เอาที่เราชอบค่ะ ผัดไปเลยค่ะ ให้หอมๆ เสร็จแล้วแม่ก็จะมาใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย แม่จะใส่2อย่างนะคะ น้ำตาล แล้วแต่บางคนอาจจะใช้น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเนาะ แม่จะใส่น้ำตาลทรายไปด้วยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ 4ช้อนค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ หอมมะขามเปียกแล้วก็ กลิ่นน้ำตาล น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หอมมาก ผัดให้เข้าเหนียวๆ บางคนอาจจะ ชอบน้ำซอสเหนียว บางคนอาจจะชอบไม่เหนียว แต่แม่นะคะ โดยส่วนตัวแม่ชอบไม่เหนียวนะคะ เนาะ ช่วงนี้บางคนอาจจะทำกับข้าวง่ายๆ ไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เนาะ เราทำแบบง่ายๆ ไปขายแบบ ตามหมู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย คนที่มีเวลานะคะ เนาะ ไฟอ่อนๆหรือไฟกลางนะคะ เขาจะเริ่มเหนียวแล้ว มันจะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะแม่ไม่ชอบข้นมาก รสชาติ3รสชาตินะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม ง่ายๆค่ะ ปรุงตามใจชอบเราเลย เดี๋ยวแม่จะมาชิมนะคะ รสชาติพอดี เผ็ดจัดจ้าน ในย่านนี้ แม่ขอเติมน้ำไปนิดนึง แม่ชอบน้ำซอสแบบ ไม่เหนียวอะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูตอนราดกันนะคะ เนาะ เดี๋ยวมาดูตอนราดกัน นี่นะคะ แม่จะเอาน้ำซอสมาราดเลยนี่ ปลานะคะ ทอดแล้ว ราดลงไปเลยค่ะ โอ้ยข้าวสวยร้อนๆ สุดยอด นี่นะคะ เห็นหรือเปล่า แม่ก็จะมาตกแต่งนะคะ พริกชี้ฟ้า เดี๋ยว ตกแต่งด้วยผักชี พริกชี้ฟ้าซอยแช่น้ำค่ะ เขาจะได้งอเนาะ นี่ นี่เป็นยังไงคะ นี่นะหน้าตาแบบนี้ เขาอาจจะแบบ เกรียมๆนิดนึงเพราะว่าน้ำมะขามเปียกนะคะ นี่เราไม่ได้ใช้น้ำส้มสายชู หอมมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาชมเนาะแล้วก็ทำง่ายๆค่ะนะคะ อยู่บ้านใครๆก็ทำได้เนาะใครๆก็ทำได้ หรือบางท่านแบบว่าเฮ้ยดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำขายก็ได้นะคะเอาไปทำขายด้วยรสชาติของเราเองนะคะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ